โอเค โอเคครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้กับผม Miremu กันอีกแล้ว วันนี้อยู่ในเกม Roblox กับ map Anime Dimensions นะครับกับเวลที่แบบไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่เออ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่พันหกร้อยกับอัปเดตล่าสุดน่าจะเป็นอัปเดตที่หกนะครับ หรือเจ็ดวะ เจ็ดหรือหกสักอย่างครับ น่าจะเจ็ดแหละเออน่าจะอัปเดตที่เจ็ดโอเค เรามาดูที่ร้านค้านะครับ ตอนนี้มีตัวละครใหม่มาสองตัวนะครับ อ่ะ ได้แก่ ยู จี โอ ครับ โอ้ยอย่างเท่ ยู จี โอ นี่คือแบบตัวก๊อปคิริโตะนะครับ แบบก๊อปกันเลยอะ skill อะ แล้วก็นี่เป็นโซโร่นะครับ โซโร่นี่น่าจะมีแจกฟรีอยู่หรอก ค่อยไปหาเล่นด่านเอา แต่ว่า ยู จี โอ นี่ไม่มีแจกฟรีนะจ๊ะ เรามาอ่าน skill ก่อนอย่างแรกครับ Sonic Lab นะครับหกวิ Ice Spike นะครับ น่าจะเป็นหนามน้ำแข็งนะ skill สุดท้ายเป็น Enchant Emanate นะครับ สิบเจ็ดวิ แล้วก็ skill สุดท้ายเป็น Blue Rose นะครับ ก็กุหลาบน้ำแข็งนะ น่าจะเป็นกุหลาบน้ำแข็งแบบในการ์ตูนอะโอเค ถ้าไปใส่ assist จะ cooldown skill อยู่ที่ หกสิบ วิ โอเคนะครับสำหรับ skill ulti จะเพิ่มเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ต่อการโจมตีหนึ่งฮิตหรอ ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปลองมาดูที่ชุดแต่งกายใหม่มานะครับ นี่เป็นตัวนี้นะครับ มีดีโอดีโอน่าจะมานานแล้วล่ะ ก็มีมินาโตะนะครับ มีอ่าชินอนนะครับ โอเค เรามาซื้อเลยดีกว่า จัดไป เอออะไรขึ้นมาเนี่ย แป๊บหนึ่งจาน โอเค เราจะมาทำการซื้อนะครับ อย่างไรแคปรูปหนึ่งรูปแปะ กดซื้อไปเลย ยู จี โอ เรียบร้อยแล้วได้ ยู จี ยู จี โอ มาแล้วนะครับ อยู่ที่กระเป๋านะครับ ตัวละครนะครับ อุปกรณ์เสริมยังไม่ได้สักอย่างนะไม่ค่อยได้ฟาร์มเท่าไหร่นะ นี่ ยู จี โอ มันต้องเป็นตัวที่เท่และหล่อมากแน่เลยนะครับ ขอรอบนี้ขอเอา skin ออกแล้วกันนะครับ คนน่าจะเบื่อกันละ อ่ะ โอเคนะครับ นี่นะครับ นี่คือตัวละครมันเป็นแบบนี้เลยนะครับ สวย ตัวละครมันเท่ดีนะครับ โอเค ดาบน้ำแข็งท่าวิ่งสุดยอดนะครับ เราจะไปลองเล่นใน อ่า เราจะไม่รู้ cooldown อะไรสักอย่างงั้นเราก็จะไปที่ Play นะครับ แล้วก็เรียกด่านมา เอาด่านสักประมาณด่านที่ ด่านที่เท่าไหร่ดี ด่านเหมือนเดิมแล้วกัน แบบระดับระดับ nightmare ไปเลยนะครับ มีระดับ Nightmare เพิ่มเข้ามาว่ะ กดสร้างไป ระดับเราละไม่กลัวกดเริ่มไปเลยครับ โอเค เราไปดูดูและทดสอบ skill สำหรับ อ่า ยู จี โอ นะครับว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ มันจะเก่งโหดขนาดไหนนะครับ ซึ่งปกมาก็น่าจะมีพวก raid raid ใหม่น่าจะเป็นอาจจะเป็นตัวพวกนี้แหละ เออสำหรับเรนโงคุซึ่งผมฟาร์มไม่ทันนะมันยากมาก โอเคมา skill ตีธรรมดาอยู่วูแรงนะ แรงนะแรงนะ ดูดูดูตีธรรมดาหนึ่งครั้งปั๊บติดขีดโคตรแรง skill แรกนะครับ Sonic แหละ วิ่งพุ่งมาพุ่งไปด้านหน้าเฉยๆนะเหมือน skill พวกอาคาสะพุ่ง อะไรพุ่งพวกเนี้ยดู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 แบบนี้พึบแบบนี้นะครับ เหมือน skill เซนอิสึพุ่งแต่เปลี่ยนเป็นสีฟ้าประมาณนั้นนะครับ แบบนี้พลิกแบบนี้เลยโอเค ต่อไป skill สองนะครับหนามน้ำแข็งนะ มานี่มานี่รวมเล่นรวมเล่นรวมนี่แบบนี้ <laughs> skill มันง่อยๆนะดูทรงอะ ปึ๊บนี่แต่ว่า skill แรกค่อนข้างที่จะเท่นะเพราะว่าเป็นเป็นเหมือน skill เซนิสึแต่เป็นสีฟ้า skill นี้แบบนี้ทำ damage หลายฮิตอยู่นะครับก็ใช้ได้ ต่อไปนะครับ Enchant Charge แล้วก็ทำ damage อ๋อ random หนามขึ้นมานะครับ skill นี้แบบอมตะด้วยนะดีอยู่นะ เดี๋ยวให้มอนตี้กัน เราจะมาลอง ulti นะครับ ulti นะครับบูโรสป้าบกดปั๊บนะครับถ้าโดนฮิตก็ อ้าว เฮ้ย แต่ถ้าผมไม่เข้าใจ skill อีกทีนึงเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดู เล่นในแบบแบบ test ให้ดูนะมัน skill มันคล้ายๆกับ skill แรกเลยอะ เอ้ย skill สามเลยอะ skill อะ โอเคเราจะถึงบอสละ เราหาบอสเลยดีกว่า อืมอืม skill สามนี่ skill นี้ค่อนข้างที่จะ โอ พี อยู่นะเนี่ยดู ปล่อย damage ทิ้งไว้อยู่นะครับ มาดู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 ที่บอส skill แรกจะ damage แรงขนาดไหนครับ skill แรกครับปาดไปเปี้ยง สี่พันเลยนะแรงนะ skill สองครับ ปั๊บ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 อุ้ย อืมประมาณสามพันกว่า damage skill สามล่ะ เปีกปักปับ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  อันนี้แรงอันนี้แรงจริงนะครับ ประมาณหก ประมาณ เจ็ดพัน damage นะประมาณนั้น ต่อไปบูโรสเดี๋ยวไปใช้กับอาคาสะเอานะครับบูโรส ระหว่างนั้นก็เคลียร์มอนไปเลยละกัน เปิดทุกอย่างที่มี เคลียร์ด้วยความว่องไวนะครับ skill สามดีนะลากมอนแล้วก็กด skill สามทิ้งไว้แล้วก็เดินต่อ แค่นี้ตายหมดละโอเคอาคาสะมา เหมือนมันบอกมันเหมือนจะมีการฮิวเลือดด้วยนะให้อาคาสะตีไปเรื่อยๆก่อนปรับปรับปรับ อาจจะมีเสียงรถด้วยนะครับ อาคาตีมาเออ อืม เอาอีกเอาอีกแรงแรงแรงคอแรงแรง เปียกเปียกเปียก อีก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  ให้เลือดลดเยอะๆก่อนนะ เปียง เป่ง เป่ง โอเคสักประมาณนี้กด ulti ปึ๊กแบบนี้ นี่นี่เป็นแบบนี้สวยสวยสวยมาก skill สวยมากครับ โอ้มันจะฮิวเลือดไวขึ้นนะครับอืม เฮ้ยดีนะตัวนี้ดีนะ น่าจะเป็นตัว assist นะ น่าจะใช้ assist ก็ได้เอามาเล่นก็ได้นะแต่ผมว่าผมจะเอาตัวนี้มาเล่น เพราะว่า damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็เป็น เอ โอ อี รอบวงนะค่อนข้างที่จะดีนะ โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไป ลองกด test เอ่อมีล็อบบี้ใหม่ด้วยล็อบบี้เฉพาะเวลสี่สิบขึ้นไปด้วยนะครับตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะไป test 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 อยู่ไหนวะ test ตรงไหนอะ ข้างบนปะ test อยู่ไหนวะ <laughs> หาที่ test แป๊บหนึ่ง อืม test test อ่านี่ไงที่สำหรับ test ตัวละครนะเจอละ มามาดูว่ามันจะโกงขนาดไหนนะครับ มันค่อนข้างที่จะไวนะเพราะ skill แม่งแรงมากๆนะครับ เรามัน test แค่ ulti เราอยากดู ulti มัน ulti มันน่าจะ damage เยอะมากเลยนะครับ สมมติสมมติเลือดมอนตัวนี้นะ โอเคโอเคโอเคเราจะจับเลือดมอนตัวนี้นะมีเท่าเท่าไหร่นะ หลักพันก่อนนะ กด skill บูโรครับปับ อุ้ยแรงโดนไปหมื่นสองเลย damage อะ หมื่นสองอะอันนี้อะ อันนี้ก็แรงอะอันนี้อันเนี้ยแรงเจ็ดถึงแปดพันนะ damage skill อันนี้ก็โจมตีไกลดี หนึ่งแลบเอาไว้พุ่งหนีได้ตัวนี้ combo ค่อนข้างที่จะน่าจะใช้ได้เลยครับตัวนี้ หมด combo ก็ skill สมมุติเราโดนโจมตีหนักๆก็จะพุ่งหนีปั๊บ ถอยหลังมากด skill ไอปั๊บแบบนี้ แล้วก็เปิดวงให้มันมอนเดินตามมานะ แล้วก็ปล่อยไว้ โอเค อย่างนี้แล้วก็ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ หรือถ้าจะแบบบวกเลยก็พุ่งเข้าไปปั๊บกด ulti แบบนี้ นะครับ วงมันไกล โอ้โห โคตรกว้างอะตัวนี้ ตัวนี้ถือว่าโอเคผ่านนะครับสำหรับพันหกร้อยแนะนำให้ซื้อมาเล่นเลยนะครับ ตัวนี้นะ โกงโกงโกงนี่แบบนี้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้อาจจะมีเกมมา Roblox อาจจะ อาจจะได้ทำคลิปน้อยหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเล่นจริงๆนะครับ ก็คือไอ้ map Tower ใหม่อ่ะของอนิเมะผมก็เล่นมาละ คือผมก็ได้ทุกอย่างที่มันเป็นตัวดีแล้ว ผมรอเกมแม่งอัปเดตอยู่เนี่ย ไม่ไม่อัพสักทีเนี่ย โอเคก็ไปละครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ตัวนี้เก่งจริงครับ ตัวนี้เก่งจริง แคปรูปสุดท้าย